สวัสดีค่ะ
กระบอกนึงใส่นัวแล้วกันเนาะ ไอ้นัวแล้วขึ้นหนูนะ สิบสอง สิบสามเนี่ยอันนี้ อันนี้อะไรยาบ้าเหรอ ไม่ได้ช่วยช่วยช่วย กี่กรัมสามกรัมใช่ไหม สามจุดแปดห้ากรัม
ยังมากน้อยแค่ไหนคะคดีนี้
ก็คือคดีนี้เนี่ยเป็นการขยายผลโดยชุด ยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับ ก็ขยายผลแล้วก็มีการ นัดหมายใช้สายลับในการล่อซื้อติดต่อล่อซื้อกันในพื้นที่ของจังหวัดสตูล นะครับแล้วก็ได้ทำการล่อซื้อ ได้ของกลางอะไรจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการ ปะทะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อในขณะที่จะเข้าจับกุมนะครับ ก็ตำรวจปลอดภัยทุกนายนะครับส่วน ผู้ต้องหาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสตูลนะครับก็มีตำรวจเฝ้าดูแลอยู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ร่วมกันนะครับขยายผลต่อ ก็เข้ามาการมาทำการตรวจค้นบ้านเช่านะครับซึ่งผู้ต้องหาได้เช่า เข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดที่พักของแล้วก็จัดการในการที่จะ แบ่งขายให้กับลูกค้าในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับก็มาพบของกลางหลายรายการตามที่สื่อมวลชนได้ได้เห็นแล้วนะครับก็คงไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้ทำกันเป็นขบวนการเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็ลักษณะอย่างนั้นครับไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ
ตามมานานแค่ไหนแล้วท่าน
ก็น่าจะระยะหนึ่งแล้วครับ น่าจะระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคงจะขยายผลต่อนะครับในเรื่องรายละเอียดว่ามีใครร่วมกระบวนการอยู่บ้างระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไรเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆที่จะต้องยึดอายัดอะไรต่างๆเรื่องการฟอกเงินอะไรต่างๆก็มีก็ดำเนินการต่อตามกฎหมายนะครับ
ขอบคุณค่ะ